ปัญหาการเก็บพระแล้วขาดทุนปัญหานู่นนี่นั่นเป็นปัญหาของ เราพูดจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาของเซียนกับนักสะสม เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเซียนอ่ะ ผมจะพูดบ่อยๆเลยช่วงนี้เซียนอ่ะคือคนที่ได้รับการยอมรับจากนักสะสม โดยการหาพระแท้หาพระดีนักสะสมและในทางเดียวกันก็ได้รับการยอมรับจากกลุ่มเซียนพระด้วยกันว่าตาถึง ดูพระเป็นกล้าจ่าย นะกล้าเดินซื้อกล้าจ่ายแค่นั้นเองคนขายพระเก๊เขาเรียกผี ผีเนี่ยจะได้รับการ นะไม่ได้รับการยอมรับ แต่แค่ปัจจุบันน่ะโซเชียลเป็นเครื่องมือทำให้ผี นะอุปโลกตัวว่าเป็นเซียน เราก็เลยแยกไม่ออกว่าอันไหนผีอันไหนเซียน ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะการเก็บพระไม่ได้แท้นะส่งที่นู่นแท้ส่งที่นี่ไม่แท้ นะครับพระอันนั้นเถียงกันนี่หลอกให้มาเก็บพระแล้วผ่านไปไม่ได้ขึ้นจริงมันเป็นปัญหาของผี ไม่ใช่ปัญหาของกลุ่มเซียน ซึ่งพี่ลันจีดนะอย่างพวกเราเนี่ยเราถือว่าเราเป็นกลุ่มของคนที่ไม่เจอปัญหาเหล่านั้น เพราะเราคือกลุ่มของคนที่เล่นพระ รู้ไงรู้ว่า อันไหนพระเล่นจริงๆเราไม่เสียเงินเสียทองไปกับพระ นะครับ ที่ เขาเนี่ยยกออกมาเล่นที่เก็บเท่าไหร่ก็ไม่ชนะ คือตอนนี้ในกลุ่มปัญหาของผีกับที่ไปหลอกลูกค้าที่ไม่รู้อะนะพอหลอกไปเสร็จไอ้คนที่รู้แล้วก็เจ็บช้ำไปเขาก็ไปหลอกคนอื่นต่อไปแต่ปัจจุบันน่ะ นะมันหลอกกันมาหลาย ช่วง หลอกกันมานะไม่ต่ำกว่า5 ปีอะ ทำให้ ไม่เหลือใครให้หลอกแล้วผมพูดอย่างนี้ไหม ไม่เหลือใครให้หลอกแล้ว นะครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
นะเริ่มโอเคก็คือ เซียนพระเริ่มจับกลุ่มกัน เหนียวแน่นแล้วก็เริ่ม นะครับออกมาแสดงตัวตน จัดกิจกรรมพระเครื่องโดยเซียนพระ ซึ่งเป็นประโยชน์กับ พี่น้องที่จะสะสมพระมากขึ้นสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับพี่กิตติสิงห์ นะครับสวัสดีครับพี่ นะจีระศักดิ์ นะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสมเด็จที่เก่าเดินซื้อเก็บหมดผมว่าแล้วผมเดินทั้งงานผม ไม่ได้สมเด็จเลยแต่ดูสิ ไม่ได้สมเด็จเลยพี่เก่าเก็บหมดใช่ไหมนะ นะครับ นี่ โอ้ผมเพิ่งนะฟื้นคอมเมนต์ยาวเลย
เน็ตสะดุด ครับพี่
ฮะเน็ตสะดุดเหรอ
นิดหน่อยภาพสะดุด
สะดุดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะ
ไม่ค้างแต่มันแค่สะดุด เป็นบางช่วง
ไม่นะเพราะว่า สะดุดไหม
ไม่
ถ้าสะดุดบอกด้วยวงการพระปัญหาน้อยลงแล้วใช่ไหมพี่ดันจินรู้สึกไหม รู้สึกเหมือนผมไหมว่าวงการพระช่วงนี้ปัญหาน้อยลงปัญหาน้อยลงจากคนน่ะ รู้เท่าทัน รู้เท่าทัน นะพ่อค้าพระ นะครับผมบอกจริงๆแล้ววงการพระง่ายนิดเดียว นะเก็บพระที่เขาเล่น เก็บให้ได้แท้ ถ้าไม่รู้ว่าแท้เป็นยังไงก็เก็บจากเซียนพระ เซียนนะเก็บจากเซียนพระ นะครับที่ไปย้อนดูประวัติเขาอะว่าเขาเล่นพระมานานหรือยัง นี่แล้วก็คือเซียนพระหาพระที่นักสะสมต้องการนักสะสมได้พระไปเก็บสะสม การเวลาผ่านไปพระเหล่านั้น เมื่อความต้องการมากขึ้นแต่ของมีเท่าเดิมอะนะเป็นเรื่องของ demand supply ทางเศรษฐศาสตร์ค่านิยมก็สูงขึ้น นะทุกวันนี้เราไปเก็บ คือคนไม่รู้อะเข้ามาก็เป็นเหยื่อ ของ คนที่จ้องฉวยโอกาส นะครับก็เสียเงินเสียทองกับพระที่เก็บไม่ชนะ ถ้าใช้พุทธคุณเนี่ยไม่มีใครว่าหรอกครับซื้อองค์เดียวอะนะซื้อองค์เดียวอย่างเก่งก็ ไม่กี่บาท นะครับก็ ถ้า ไม่ได้ซื้อแบบลงทุนน่ะ นะซื้อแบบแค่ชอบอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอันนี้คือให้มาลงทุนกับพระเครื่องแล้วไม่ได้เอาพระเครื่องที่น่าลงทุนที่ไม่ได้เล่นจริงๆไปหลอกให้เขา นะ มาลงทุน มันก็มาถึงจุดที่ นะครับ เอานะเราไม่พูดแล้วว่าเราคิดว่าช่วงนี้วงการพระเครื่องดีขึ้นมากๆผมมาที่ พัทลุงก็ได้มีโอกาสคุยกับนะท่านประธานนะชมรม14จังหวัดนะครับพระเครื่องเมืองใต้ นะ14จังหวัดภาคใต้ก็คือนะท่านประธานหรือพี่ยศ ก็ได้พูดคุยกันว่า อบอุ่นเหนียวแน่น คนมาเต็มงานเลยครับนะคนมาเต็มงานเลยงานกินเลี้ยงแล้วก็งานประมูลพระก็ดีจัดงานก็ นะดีกรรมคนส่งพระก็เยอะ คนส่งพระก็เยอะ นะครับ นะสวัสดีครับเดินทรงเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยครับนะ พี่แทนไทยไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลยนะครับสวัสดีครับหรือว่าพวกเรากลมเกลียว กว่าวงนอก <laughs> ครับพี่รันจีตนะครับผมว่าจริงๆวงนอกในสถานที่กลมเกลียวก็มี นะครับแต่เนี่ยเราแค่ คนที่ก่อปัญหาวงการพระเริ่ม หายลงไป วงการก็เลยดูไม่วุ่นวายจริงๆพระเครื่องอ่ะง่ายนิดเดียวเก็บสะสมพระแท้ ที่เขาเล่นจริงๆการเวลาผ่านไปของเหล่านี้ ก็เพิ่มคุณค่าพอของเพิ่มคุณค่าของมีคุณค่ามากคนที่ได้ครอบครองของเหล่านั้นก็มีคุณค่าตาม ไอ้ปัญหาเรื่องแท้ไหมเก๊ไหมการสวดพระการดราม่านู้นนี่นั่นมันเป็นเรื่องของ คนที่ไม่ใช่เซียน ปัญหาการเก็บพระแล้วขาดทุนปัญหานู่นนี่นั่นมันเป็นปัญหาของ เราพูดจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาของเซียนกับนักสะสม เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเซียนอ่ะ ผมจะพูดบ่อยๆเลยช่วงนี้เซียนอ่ะคือคนที่ได้รับการยอมรับจากนักสะสม โดยการหาพระแท้หาพระดีนักสะสมและในทางเดียวกันก็ได้รับการยอมรับจากกลุ่มเซียนพระด้วยกันว่าตาถึง ดูพระเป็นกล้าจ่าย นะกล้าเดินซื้อกล้าจ่ายแค่นั้นเองคนขายพระเก๊เขาเรียกผี ผีเนี่ยจะได้รับการ นะไม่ได้รับการยอมรับ แต่แค่ปัจจุบันน่ะโซเชียลเป็นเครื่องมือทำให้ผี นะอุปโลกตัวว่าเป็นเซียน เราก็เลยแยกไม่ออกว่าอันไหนผีอันไหนเซียน ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะการเก็บพระไม่ได้แท้นะส่งที่นู่นแท้ส่งที่นี่ไม่แท้ นะครับพระอันนั้นเถียงกันนี่หลอกให้มาเก็บพระแล้วผ่านไปไม่ได้ขึ้นจริงมันเป็นปัญหาของผี ไม่ใช่ปัญหาของกลุ่มเซียน ซึ่งพี่รันจีตนะอย่างพวกเราเนี่ยเราถือว่าเราเป็นกลุ่มของคนที่ไม่เจอปัญหาเหล่านั้น เพราะเราคือกลุ่มของคนที่เล่นพระ รู้ไงรู้ว่า อันไหนพระเล่นจริงๆเราไม่เสียเงินเสียทองไปกับพระ นะครับ ที่ เขาเนี่ยยกออกมาเล่นที่เก็บเท่าไหร่ก็ไม่ชนะ คือตอนนี้ในกลุ่มปัญหาของผีกับที่ไปหลอกลูกค้าที่ไม่รู้อะนะพอหลอกไปเสร็จไอ้คนที่รู้แล้วก็เจ็บช้ำไปเขาก็ไปหลอกคนอื่นต่อไปแต่ปัจจุบันน่ะ นะมันหลอกกันมาหลาย ช่วง หลอกกันมานะไม่ต่ำกว่า5 ปีอะ ทำให้ ไม่เหลือใครให้หลอกแล้วผมพูดอย่างนี้ไหม ไม่เหลือใครให้หลอกแล้ว นะครับ ก็ในกลุ่มเซียนก็ กับกลุ่มนักสะสมก็ รู้สึกว่า เริ่ม มีบทบาทนะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะมีบล็อกเสริมหรือเยอะมากเลยพี่รันจีตนะครับพ่ออุตตมะปี11ก็เล่นบล็อกที่มีไข่ปลา แล้วคำว่าหลวงพ่อลอลิงอ่ะแกะเส้นแตกมีหางเป็นสอเสือ อันนั้นบล็อกแรกปี11เสริมนี่ไม่น่าต่ำกว่า6บล็อกนะ แล้ว6บล็อกนี่ไม่ใช่ว่าปีเดียวกันนะต่างปีด้วย ได้อะไรมาบ้าง นะเคยประกวดที่ขอนแก่นอาจารย์เคยงานประกวดขอนแก่นไหมผมยังไปประมูลเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่น5มาจากขอนแก่นเลยคือสมัยก่อนงานประกวดทั่วประเทศไทยอ่ะผมไปหมด ผมไม่ได้ไปแค่ขอนแก่นนะ ตอนที่ ตอนนั้นน่ะป่าต้อยอ่ะ เดินสายตั้งชมรมประธานชมรมแต่ละจังหวัดภาคอีสาน ผมไปงานตั้งชมรมภาคอีสานทุกงานนะครับ ถ้าไป นะ ที่ ขอนแก่นอ่ะ เขาจะมีห้างห้างหนึ่ง ใช่ไหมเขาจะมีห้าง ห้างหนึ่งนะ ที่ขอนแก่นคือไปตอนนั้นโหจะพูดไปก็ถ้าไปขอนแก่น เราไปจะรู้จักอะไร นะ โรงแรมอะไรนะโรงแรมโคสะไหม
ใช่ใช่ ชื่อ
ใช่ป่ะโรงแรมโคสะ นะครับ ถ้าไปโคราชก็ต้องไปกินร้านสัวเจ้ง นะครับ เราไปถึงไหนนะกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ไปหลายที่อะ
กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด
ทวินโลตัสนี่นครใช่ไหม
นะ กาฬสินธุ์ท่าทวินโลตัสนคร ที่ผมจะจำชื่อโรงแรมที่เขาต้อนรับคณะกรรมการ
อืม
นะครับ โทนเสียงนุ่มแบบนี้หล่อครับท่านประธาน <laughs> ขอบคุณครับ นะวันนี้มีอะไรให้ดูบ้างนะครับได้ผมกำลังเก็บสะสมเหรียญหลักร้อยตามแนว ผมเดินงานประกวดผมยังซื้อเหรียญหลักร้อยเลย จริงๆอาจารย์เคยอยู่กับ <coughs> ป่ายับไหม คือนะ เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าเคยอยู่ไหมเหรอ
เออ
นะครับผมเป็น นะกรรมการสมาคมมาก่อน ก็เป็นเรื่องปกติครับ ผมเป็นกรรมการของสมาคมมาก่อนก็เป็นปกติครับ นะถามว่าอยู่ไหมก็ไม่ได้อยู่แบบปฏิบัติใกล้ชิดครับก็คือนะเขาผมก็มีร้านอยู่บนห้าง นะครับแล้วก็ตกเย็นๆก็นะมีโอกาสเข้าไปนะครับ ร่วมในนะโต๊ะอัศวินนะเขาเรียกว่าโต๊ะอัศวิน อยู่หน้าห้องป๋าเสิร์ชภาพวาด
โอ้ลำปางไปบ่อยค่ะ
ลำปางไปบ่อยมาก
เคยไปลำปาง
ไปตั้งแต่กาดสวนแก้วยังไม่ปิดนะครับเชียงใหม่
อุดร อุดร
ไปหมดอุดรอุบล
เออ
นะครับ นะครับทำไมพี่ นะ ถามเรื่องเหล่านี้ นะครับ อันนี้ ก็จะต้องเริ่มจากไหนเริ่มจากนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นหนังสือ เล่มนี้น่าจะมีรูปผม อันนี้ผมจัดงานประกวด ที่ราชบุรี นะอันนี้เสปีชาญยันวเริญอันนี้ป่าชาลิตอันนี้ป่าหมาน นะครับ ในงานประกวด ศูนย์ราชการผมก็จะต้องช่วยตลอดอันนี้พี่ยุทธภูเก็ต นี่น่าจะเป็นงานพี่วุฒิ TOT จัดไหม อันนี้อยู่ใน ป่า ศรีสวัสดิ์อันนี้งานวันเกิดป่ายับที่ป่าไม่ได้จัด ไปจัดในป่า อันนี้ผมจัดงานเทศกาลนี้พี่นุพชรัตน์ เนี่ยที่ท่าม่วง ผมก็จะประมูลเนี่ย นะที่รับพระนี่คือผมก็จะประมูลช่วยงาน อันนี้ร้านผมที่เปิดที่พันทิพย์ ที่ชั้น2อันนี้พี่โอใช่ไหม อันนี้ผมจัดงาน ครบรอบชมรม อันนี้11 ปีนะอันนี้จัดที่ตลาดฟิวิลเลจอันนี้มอบทุนให้เด็กๆนะอันนี้ลูกพี่ผม นะครับ อันนี้ร้านผมชั้น2เนี่ยร้านที่ใหญ่ที่สุดชั้น2นะครับตอนนี้รู้สึกจะเป็นร้านของนัดบางประกอบไหมเอ้ยไม่ใช่นัดแฟนพันธ์แท้ ใช่ไหม เสื้อยีนตัวนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้นะ ตอนนั้นแขวนราหูพ่อกิ่ง วัดโพเลี้ยว อันนี้พี่ตุ๊กบางปา พี่ตุ๊กสองพี่น้อง นะครับอันนี้ประชุมจังหวัดประกวดอันนี้ผมรับตำแหน่งประธานชมรมปีแรก เนี่ยอันนี้ปีแรก เนี่ยนี่ท่านสสมานิตนพบรบดี นะครับ อันนี้ผมจัดงานนี่ก็เป็นเหล่าพี่น้องอันนี้บุ้งกำแพงนี่พี่โชคอุตรดิตถ์ นี่หมอบินเชียงใหม่ นะครับอันนี้รุดนครสวรรค์ นี่พี่ใจสะพานหินนี่สายตรง อันนี้พี่เกตนะเวียงพิง งานนี้จัดที่ฟิตวิลเลจนะแต่ถ้างานที่จัดใหญ่จัดที่โรงแรมณเวลาใช่ไหม อันนี้พี่ศิลป์เมืองทอง อันนี้พี่ดำเปานิ่งนี่ถ้าเป็นเซียนสุพรรณนี่ ต้องรู้จักเลยเนี่ยเก็บหลวงพ่อสุรินทร์เยอะที่สุดอันนี้เจนกพระสวยใช่ไหม นี่ นะครับ ก็จำไม่ได้หรอกครับว่าไปช่วยงานไว้กี่งานก็ช่วยตลอดนะ ตลอดไม่น่าจะต่ำกว่า 7-8 ปี นะครับ นี่พี่หนุ่มใบทอง อันนี้งานลำปางอันนี้งานลำปางจำได้
อ่างานลำปางไป
อันนี้งานลำปางอันนี้น่าจะไปไหว้พระธาตุ คือทุกงานอ่ะผมก็จะประมูล ช่วยงานเจ้าของงาน อันนี้น่าจะเป็นงานชมรม จังหวัดเลย เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นงานของเฮียบิ๊กกิมวังสะพุงจังหวัดเลย นะครับ นี่อำท่าไม้นะอันนี้งานเพชรบุรีถ้าผมจำไม่ผิด นะผมก็นั่งคุยอยู่กับป๋าหมานป๋าชัยฤทธิ์ นะครับอันนี้เจนกใช่ไหมอันนี้พี่เอกประธานจังหวัดเพชรบุรี อันนี้งานพระป่าที่ป่าต้อยมาทอดพระป่าที่ราชบุรีก็เป็นภาพนะเก็บไว้ นี่อันนี้ นะท่านเจ้ากรมคนเก่า นะครับ นะ ตอนนี้เป็นที่ปรึกษากองทัพบกนะครับพี่เอกท่านนะจากชัยโมกขสมิทนะครับ ก็เป็นเรื่องราวในอดีตแต่ถ้าใครอยากเห็นผมตั้งแต่ตอนเริ่มเข้าสู่วงการบอยแบนด์ นี่ตอนเป็นเข้าสู่วงการบอยแบนด์ ตอนนั้นแขวนพ่อพจน์ นี่พ่อพจน์วัดศรีโลหะ นะครับ หนังสือเล่มนี้ ตามรอยเพื่ออนุภาพในหลังปกหนังสือ เนี่ยเขาจะเขียน อันนี้ก็คือว่า ตอนนั้นคัดเลือก ใช่ไหมเซียนดาวรุ่ง นะเข้าสู่ วงการพระ นี่ตอนนี้ยังเป็นโอลูกแกอยู่
ชื่ออะไรนะเธอ ผมอะ ทรงผมอะ
ทรงผมเหรอ
อะไร
บุสลีบุสลี
เออ มึงรู้
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย